สวัสดีครับ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น้องยูกิ ยูกิแบรนด์ ไปทำการแสดงอยู่ที่อมรพันธ์รีสอร์ท อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ไกลๆก็ไปให้กำลังใจกันได้อีกเหมือนเดิม เที่ยวทั่วไทยไปกับน้องยูกิวันนี้จะพาไปรู้จักอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ อำเภอแกลงตั้งอยู่บริเวณแหลมยาง เคยเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดจันทบุรี เปลี่ยนฐานะเป็นอำเภอเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด มาที่นี่แล้วต้องรู้จักคำขวัญของอำเภอแกลงหน่อยนะครับ แหลมแม่พิมพ์สวยหรูสุนทรภู่ครูกวี ประเพณีทอดผ้าป่ากลางน้ำ อุตสาหกรรมยางพารากะปิน้ำปลาขึ้นชื่อ เลื่องลือผลไม้ อำเภอแกลงก็มีพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดร้อยแปดสิบแปด ตารางกิโลเมตร ประชากร หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คน หากเราไปดูพื้นที่แล้ว อำเภอแกลงทางด้านทิศเหนือก็ติดกับอำเภอวังจันทร์และอำเภอเขาชะเมา ทางด้านทิศตะวันออกติดกับอำเภอแก่งหางแมว และอำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี ส่วนทิศใต้จรดอ่าวไทย ทิศตะวันตกติดกับอำเภอเมืองระยอง หากย้อนรอยถอยหลังไปดูประวัติแล้วก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ อำเภอแกลงหรือว่าสามย่านในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า อำเภอแกลงมีฐานะเป็นหัวเมืองชั้นจัตวา ชื่อเมืองแกลง ตั้งอยู่ที่บริเวณแหลมเมืองปากน้ำกระแสหรือปากน้ำประแส อยู่ในความปกครองของมณฑลจันทบุรี เนื่องจากเป็นหัวเมืองสำคัญชายทะเลภาคตะวันออก จึงมีกองทหารมีเรือตั้งประจำ ต่อมามีการย้ายกองทหารไปตั้งอยู่ที่อื่น ทางราชการจึงได้ย้ายตัวเมืองมาตั้งที่บ้านโพทอง ตำบลทางเกวียน ก่อนหน้านั้นแถวนี้จะเรียกอำเภอเมืองแกลง แต่ปัจจุบันนี้จะเหลือแค่อำเภอแกลง เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดจันทบุรี ต่อมาเมื่อเห็นว่าติดต่อกับทางราชการทางจังหวัดยาก ไปจังหวัดจันทบุรีนี้ยาก เป็นท้องที่ที่มีความห่างไกล มีระยะไกลจากตัวเมืองระยอง จึงยกอำเภอเมืองแกลงมาขึ้นกับจังหวัดระยอง ตามประกาศของกระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด มาถึงที่นี่แล้วอย่าลืมแวะไปที่อนุสาวรีย์สุนทรภู่นะครับ เป็นอนุสาวรีย์ที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแด่มหากวีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ คือพระสุนทรโวหาร ที่เรียกกันโดยทั่วไปว่าสุนทรภู่ อนุสาวรีย์ตั้งอยู่บนถนนเส้นทางจากแกลงไปแหลมแม่พิมพ์ ที่ตำบลกร่ำอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ซึ่งเชื่อว่าเป็นบ้านเกิดของบิดาของสุนทรภู่และท่านเคยมาเยือนที่นี่เมื่อครั้งวัยหนุ่ม พร้อมได้ประพันธ์นิราศเมืองแกลง พื้นที่อนุสาวรีย์ก็จะมีรูปปั้นของสุนทรภู่อยู่ตรงกลางเป็นประธาน บนเนินสูง ด้านล่างเป็นบ่อน้ำ มีประติมากรรมรูปปั้นหล่อของตัวละครในวรรณกรรมเอกสุนทรภู่เรื่องพระอภัยมณีประดับอยู่สามตัว ได้แก่พระอภัยมณี นางผีเสื้อสมุทรและนางเงือก ออกแบบโดยศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรี อนุสาวรีย์สุนทรภู่มีอาณาบริเวณ แปด ไร่ ห้าสิบ ตารางวา เริ่มวางศิลาฤกษ์ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด โดยมีจอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีในยุคนั้น งานก่อสร้างก็ได้หยุดไปเป็นเวลาร่วม สิบ ปี จนถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองในยุคนั้นก็คือ ท่านวิทยา เกษร สวภาค เปิดรับบริจาคทั่วไป ได้เงินมาจำนวน เก้าแสนหกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก บาท งานก่อสร้างจึงได้ดำเนินไปอีกครั้ง มีพิธีเททองรูปหล่อที่กรมศิลปากรเมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง และนำมาติดตั้งจนแล้วเสร็จเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม มีพิธีเปิดอนุสาวรีย์อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ ประติมากรรมรูปปั้นรูปหล่อในอนุสาวรีย์ประกอบไปด้วย รูปปั้นสุนทรภู่โดยสุกิจลายเดช รูปปั้นพระอภัยมณีโดยไกรสอนศรีสุวรรณ รูปปั้นนางเงือกโดยสาโรจจารักษ์ และรูปปั้นผีเสื้อสมุทรโดยธนะเหล่าหไกกุล เพื่อเป็นเกียรติประวัติจึงขออนุญาตเอ่ยนามท่านด้วยนะครับ ของฝากจากใจแอดมิน วันนี้มาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับ บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพรุ่งนี้จะเอาเงินที่ไหนให้ลูกไปโรงเรียน บางคนไม่เคยรู้เลยว่ารสชาติของการนอนหลับบนเตียงนุ่มๆในห้องแอร์มันเป็นอย่างไร บางคนลูกร้องอยากจะกินไก่ เค เอฟ ซี ยังติดลูกมาเป็นปีๆ ยังหาให้ไม่ได้เลย ส่วนบางคนไม่ต้องทำอะไรมีหน้าที่เรียนอย่างเดียว พ่อแม่ส่งเงินให้ใช้ กลับโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าเรียนหนักเหนื่อยจัง บางคนพ่อแม่ปูทางประเคนให้ทุกอย่าง กลับบ่นว่าชีวิตทำไมมันยากเย็นอย่างนี้ บางคนนั่งทำงานในห้องแอร์เย็นๆแท้ๆ แต่ก็ยังออกมาบ่นทุกครั้งที่เจอกันว่างานหนักชิบหาย เด็กบางคนสมัยนี้แค่แบตเตอรี่โทรศัพท์จะหมดก็เหลือจะขาดใจตาย ไม่มี ไวไฟ ชีวิตเหมือนจะตายแล้วครึ่งตัว ลองสำรวจหันไปดูรอบตัวเราสิครับ มีคนที่ลำบากมากกว่าเราเยอะแยะ มีคนที่เขาทุกข์กว่าเราเยอะ มีคนที่เขาต้นทุนต่ำกว่าจนติดลบ ยังมีอีกมากมาย ขับรถเก๋งไปมหาวิทยาลัย นอนห้องแอร์เรียนห้องแอร์ แล้วโพสต์เฟซบุ๊กว่าเรียนเหนื่อย มันฟ้องว่าน้องกระจอกแค่ไหน ทำงานในห้องแอร์แล้วบ่นว่าชีวิตแสนแย่ มันคือการดูถูกตัวเองอย่างรุนแรง เราบ่นว่าชีวิตเราไม่ดี แล้วคนเหล่านี้จะมีอะไรให้บ่นอีกล่ะ จงจำไว้ว่า ในขณะที่คุณไม่พอใจในชีวิตของตัวเอง มีอีกคนกลุ่มไม่น้อย อยากจะมีชีวิตแบบคุณ สุขได้ถ้ารู้ว่าอันไหนควรถือ อันไหนควรวาง อันไหนควรคิด อันไหนไม่ควรคิด คิดก่อนคิดแล้วชีวิตจะไม่ลำบากนะครับ ขอได้รับความขอบคุณจากแอดมิน ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังมาจนถึงณเวลานี้ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนนะขอรับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ครั้งต่อไป วันนี้จากลาโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ